เมี่ยงหอยแครง เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลานิล แหนม อันนี้คือเมี่ยงปลา อันนี้หอยแครงแต่ใช้ได้หมดเลย ผักเยอะแยะ ได้กินได้โอกาสกินแล้วใบงา ป้าลองชิมดูนะ
อืมไม่รู้
ในห้างใบใหญ่กว่านี้2 บาทกว่า บาทกว่า2 บาทกว่านะต่อใบ ผักสารพัดผักเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อผักขะแยงกระไรผักอีตูผ่อน
ครับ เห็นขนมจีนอยู่นี่ไม่เห็น
เอาก็เขาก็ทำให้อยู่แล้ว เอา นี่ม้วนดีๆเดี๋ยวเลือดออกไอ้ผัดมะเขือเมื่อเช้ายังเหลืออยู่เลยมาแซ่บๆด้วยค่ะแซ่บแซ่บเดี๋ยวอันหาน้ำลำไยเจ้มจนกันเด้อหาน้ำลำไยเจ้มจนกับน้ำแข็งเยอะๆก่อนนะ ต่อไปหลังฉากเราจะทำการจกมากกว่านี้ค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ มาค่ะ วันนี้มากินยำกัน มีน้ำมีข้าวแตนน้ำแตงโมด้วยนะจะยำไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ แต่อันนี้ก็คือเมี่ยง เมี่ยงค่ะเมี่ยง เมี่ยงปลา เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลานิล
หอม
ผักสารพัดมาจากแต่ละที่ ผักขะแยงสดหอมเปรย์ผักอีตู ต้นหอมผักชี ตั้งแต่เรียกอะไรเหรอสเม็ดเนี่ยสเม็ด อันนี้ใบงา ใบงาเกาหลี ใบงาญี่ปุ่น
เสม็ดเสร็จเรียบร้อย
ได้มาจากฝั่งลาว ผักขะแยง ได้มาจากโคราช ปากช่อง แวะซื้อน้อยหนา อ้าว สักคำไม้เปิดให้น้องทีตาน้ำเย็นๆได้ไหม ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยอีหลี ทั้งใต้ทั้งลาวทั้งอีสานทั้งเหนือเนี่ย มาว่ามันหมดทุกภาษาเนี่ยมะขามหน่อย โอ้โอ้มะขามหน่อย
ลุงนั่นบอกมะขามหวานเหมือน
เออ
ไม่รู้แหละถ้ามันอ่อนมันก็ยังเปรี้ยวอยู่ยังไงก็
จะห่วงไว้ให้แพะแกกินว่าวะจิ้มหน่อยเด้อกินกันเอง
เออ
คุณลุงค่ะเฮียค่ะ พี่หมู พี่หมูแหนมเลือดก็กำลังดิบอะขออภัยไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเหวี่ยงอยู่ตลอดแหละ ทนเบิ่งในเด้อผู้เฒ่าเฮ็ด ผู้เฒ่าถ่ายรูป ปลานิลตัวใหญ่มากเนาะ
หาอะไรมาใส่เปลือกหอยหน่อย
นู่นไงไอ้กะละมังอันเล็กอะปะ นู่นนู่นอยู่บนซิงค์อะ ปลา โดนเกลือ มันเลยตุย ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหักฮะ นั่นแหละเอามาเลยเดี๋ยวค่อยทิ้ง ไม่เอาขิงไม่เอาลูกนาวนี่ พอแล้วใช่ไหม เปรี้ยวพอแล้ว
ต้องถามเฮียดูว่าเปรี้ยวปะ
ถ้าไม่พอก็เอามะขามไปจ้ะ
ถามเฮียดูเปรี้ยวพอก่อน เปรี้ยวพอก่อน
ขนมจีน
อ่ะ
อันนี้ผัก
อ่ะตัวใหญ่ๆให้เฮีย
ผักหั่นจะใส่ยำเลยไม่ได้ใส่
ตัวใหญ่ๆให้เฮีย
ครับ ครับ
จำมะจำแมะ
ครับ
เมี่ยงปลาทูกับขนมเส้น กับผัก
ครับ ครับ
อร่อยอ่ะ
ครับ
รสกำลังดีเนาะ
ไม่เผ็ดมากเลยเผ็ดมากก็ไม่ไหว
มันแล้วอันเนี้ยพอถึงบ้านเรา
อืม
กำลังดีเลย
มันตัวใหญ่ไปก็ไม่น่ากิน
ไม่ได้แดงน่ากลัวด้วย อิ่มมีแดงไหม
ครับ ครับครับ ครับ
โฆษณายังบ่ทัน ผักหอมเปรย์ เมียงได้พี่น้อง
เรากินอะไรกัน
กินเมี่ยงกันนะ มีผัดขิงด้วยนะไก่ผัดขิง
มันไม่เข้ากัน
มันไม่เข้า
เดี๋ยวต้องขอข้าวสักนิด
เนี่ยดันจานนั้นมันหน่อย
อะไร
จานน้อยหนามดันมา โอเค ข้าว
เอาข้าวเหรอ
กินทำไมอ่ะกินผักดิ จะได้หุ่น slender สาวๆจะได้มองกว่านี้ มันไม่มองตัวหรอกมองกระเป๋า จะต้มน้ำไอ หมูบะช่อกับ เห็ดโคนสับ ทำน้ำซุปให้แม่ทำข้าวต้มอ่ะให้คุณทวด ปิดให้ดี กะว่าจะตุ๋นหมูบะช่อให้มันเปื่อยๆ พรุ่งนี้วงแหวนมาทำงานให้มันสับเห็ดโคนฮะ โอ้ยขอโทษว่านอกเรื่องอีกแล้ว
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ค่ะค่ะเหมือนกันด้วยค่ะ ที่นี่เสาร์อาทิตย์ไม่หยุด
อ๋อ
ไม่มีออเดอร์เขาหยุด ไม่ได้หยุดอยู่แล้วไง หมูฮ้องยังไม่เปื่อยที่ ปิดให้ดี ปิดอยากกินก็ตักมา ตำหมูฮ้องไว้ หม้อหนึ่ง โอ้โย